รู้หรือไม่ว่าการมีเพศสัมพันธ์โดยเฉลี่ยแล้วใช้เวลานานเท่าไหร่ ลองคิดดูว่าช่วงเวลาที่เรามองเป็นกิจกรรมที่ผ่อนคลายและเติมเต็มความสำคัญให้ชีวิตจริง ๆ แล้วนั้น มีความยาวเฉลี่ยเพียงแค่ ห้าจุดสี่ นาทีเท่านั้นเอง ข้อมูลนี้มาจากงานวิจัยที่ตีพิมพ์ในวารสารมินิโซตาซึ่งทำการศึกษาช่วงเวลาของการมีเพศสัมพันธ์โดยเฉลี่ยในหลายประเทศทั่วโลก นักวิจัยพบว่าปัจจัยต่างๆ เช่น อายุ ความเครียด และประสบการณ์ส่วนตัว มีผลต่อความยาวของการมีเพศสัมพันธ์ ในขณะที่บางคนอาจคิดว่าการใช้เวลายาวนานคือสิ่งที่ดี แต่มีผลการวิจัยแสดงว่าคุณภาพสำคัญกว่า การมีความสุขและความพึงพอใจร่วมกันเป็นประเด็นที่สำคัญที่สุด ไม่ว่าคุณจะมีเพศสัมพันธ์นานหรือสั้นเท่าใด ใจความสำคัญก็คือการสื่อสารและการเข้าใจกันและกัน เพื่อให้ทุกคนมีความสุขไปพร้อมกันแค่นั้นเอง ติดตามความรู้ด้านสุขภาพดีๆ ได้ที่ iwiphealthy.